อืม หมากถั่วกำลังขึ้นพี่น้องหมากถั่ว หมากถั่วลายค่ะพี่น้อง เพิ่นหมากถั่วลาย พู้น มื้อเช้าบรรยากาศดีดีพี่น้องค่ะ บรรยากาศยามเช้า ยายวาสพาชมพืชผักสวนครัวค่ะ พู้น ข่าก็กำลังปลงพี่น้องข่า กำลังเกิดข่าก็ได้ ซุมงามก็กำลังงามค่ะพี่น้อง ซุมงาม ก็เพิ่งเอามาปลูกใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาปลูกใหม่แล้วก็ค่อยขยายไปค่ะ ค่อยๆขยายไป ดอกข่า นี่ก็ต้นมะม่วงเบาค่ะ นี่ โอ้ย เอาในมันปลูกค่ะ เอาในมัน มาวางไว้มันก็เกิด ลงมาทั่วภูมิค่ะพี่น้อง นี่ก็ผักอัน ผักมะถั่วแห่ ข่าก็กำลังขยายค่ะพี่น้อง อันนี้ก็แม่น กอหน่อไม้ไผ่หวานค่ะ เมื่อวานนี่ก็สับไปกินแล้วค่ะ สามสี่หน่อ ลวกเอาห้านาทีพี่น้อง โอ้ย แซ่บแซ่บ กำลังขยาย ขยายกออยู่ค่ะ คือบ่มื้อนี้ ยังไม่มีเลยวันนี้ ข่ากำลังปลงพี่น้อง ข่ากำลังงามพี่น้อง ฝนตกถึก พืชผักสวนครัวค่ะ ป๊าด ฟ้าพี่น้อง ฟ้าแม่พุ่นน่ะ เก่งจังปางอยู่กับฟ้า บ่ตกดอกคือเบิ่งทรง บ่าจักมื้อได้เช้าตกแท้ตกว่าฝนก็ได้ ตกแบบบ่บรรยะบรรยังค่ะพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ จืนจืน อันนี้มันหอมเลยค่ะ หอมเลย พุ่นน่ะผักแพรว ผักแพรวก็สิได้ไปบงใหม่อยู่พี่น้อง ผักแพรวก็ได้ พุ่น ไปบงใส่กระถางใหม่อยู่ค่ะผักแพรว โอ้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  ยาง นี่ก็ผักแป้นค่ะ ผักแป้น ผักแป้นก็งามงาม ผักแป้นก็ บ่ทันได้ขยายอยู่ค่ะ ผักแป้นก็ได้ อืม อันนี้มันต้นหมากรากไม้ต้นดอกไม้ดอกค่ะพี่น้อง โอ้ย ฝนตกบ่ได้มาเอาหญ้าเอาหยังให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝนตก ฝนตกซุมื้อเลยย่างเข้ามาก็บ่ได้ ต้นดอกไม้ค่ะพี่น้องซุมนี้ ต้นดอกไม้ อันนี้ก็เป็นกอหน่อไม้ไผ่เลี้ยงค่ะ หน่อไม้ไผ่เลี้ยง มีสองกอสามกอค่ะพี่น้องกอนี่ก็เลยบ่อยากให้มันขึ้นก็เลยตาบุญแล้วก็เลยเอาออกค่ะ มันหลายหลายแล้วก็เลยเอาออกย้านมันปรุงไปหลายมันสิเอาออกยากเนาะค่ะเนาะยามเอาออก นี่ก็ต้นผักหวานค่ะ ผักหวาน เอามาปลูกหลายต้นอยู่ค่ะมันผัดใหญ่ต้นเดียว นี่ก็ใบขี้หูดกำลังปงขึ้นค่ะพุ่นน่ะ ต้นลำไยก็กำลังงาม นี่มันก่อนหน่อไม้ไผ่เลี้ยงค่ะพี่น้องหน่อไม้ไผ่เลี้ยง หน่อไม้ไผ่เลี้ยง ฮะ อุ้ย กำลังเกิดแล้วค่ะหน่อไม้ไผ่เลี้ยงก็ได้บางก็ได้แกงได้อค่ะพี่น้อง เอาก่อนนี้ก็เกิดได้พี่น้องก่อนนี้เกิดแล้ว เกิดแล้ว พี่น้อง นะ โอ้ทางนี้ก็มีสองหน่อ แม่ขึ้นก็ได้แกงพอดีพี่น้องได้แกงได้ซุปอยู่ดอก ฝนมากก็เกิดโลดเนาะใกล้น้ำคือว่าล่ะพี่น้องใกล้น้ำ อืม หน่อไม้เกิดสามหน่อ ได้กินได้ดอกพี่น้องบัดนี้ ฝนตกมาบ่อืดเนาะอยู่ในกินพี่น้องอัน บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะฝนตกก็บ่อึดแนวกิน นี่ก็ต้นมะมี่ค่ะพี่น้องต้นมี่กำลังงาม อันนี้ก็ต้นมะแข้งเอ็มมานี่ กินดีดีพี่น้องเด็กน้อยอีหยังกินมะแข้งเนาะ กินมะแข้งดิบ บ่มีหือพี่น้องกินมะแข้ง แข้งพุ่น แล้วก็ต้นสะเดาค่ะพี่น้องสะเดาหวานสะเดามันไม่สะเดาหวานค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ฝนตกมาบ่อืดแต่อยู่ในกินกับพี่น้องดูค่ะ บ่อึดบ่อยากกันได้ก็ได้ ขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ต้นไม้ก็งามค่ะพี่น้อง